ค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเดือนเมษายนของชาวกุมลัคนากุมนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะเราจะอ่านตัวตนของคุณค่ะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะส่วนที่เหลือเราไปทำคลิปแยกเต็มๆไว้ให้นะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า1เดือนสุดท้ายก่อนดาวพฤหัสจะย้ายกุมจะเป็นอย่างไรนะคะโอเคเราไปเปิดวาร์ปกัน มาค่ะเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวกุมลัคนากุมชาวกุมคือใคร ชาวกุมคือผู้ที่มีดาวเสาร์ทับดวงชะตาอยู่เพราะฉะนั้น ในเมื่อเปิดตัวตนของคุณขึ้นมาค่ะไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่เจ็ดไม้กุมจริงๆคุณจะรู้ชีวิตคุณไม่ง่ายถึงแม้เราจะพยายามบอกให้ตัวเองชีวิตซอฟต์ชีวิตสบายแต่คุณจะรู้ว่า มันไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะสามารถปล่อยผ่านได้แล้วก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะไม่ขยับ ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะสามารถปล่อยวางได้ง่ายๆนะคะยังอยู่ในจุดที่เรียกว่าก็ต้องยืนหยัดก็ต้องแสดงฝีมือเพื่อให้อยู่ในจุดนี้ได้นะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูในเรือนของการงานกัน นะคะด้วยไพ่ขึ้นมาเป็น7ไม้ในตัวตนของคุณนะคะลงมาที่ตำแหน่งกรรมการงานได้ไพ่3เหรียญใครก็ตามที่แพลนไว้ว่า อยากจะได้งานนะคะแนะนำให้เข้าไปหาคนหลายๆคนเพราะว่าดาวเจ้าเรือน นะคะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะกับดาวเจ้าเรือนเพื่อนฝูงเนี่ยก็คือดาวอังคารนะเขามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะซึ่งนั่นแปลว่าถ้าคุณเข้าไปคุยกับเพื่อนนะคะเข้าไปหาลูกค้าเก่านะคะหา connection คุณจะได้งานคุณจะได้โปรเจกต์คุณจะได้เงินไปเถอะเพราะตำแหน่งการเงินของคุณเป็นไพ่8ดาบไพ่ขึ้นมาบอกว่าอ่วม นะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าอ่วมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ไปหาเถอะนะคะไปหาเถอะ ดีกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเป็นดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสตอนนี้เป็นยังไง ดาวพฤหัสตอนนี้ก็มีดาวราหู ทับอยู่และมีดาวศุกร์และมีดาวอังคารและมีดาวพุธมารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆคุณไม่ใช่ไม่มีทางออกสำหรับ8ดาบแต่คุณต้องออกมาเองแล้วไปหาคนช่วยแล้วคุณจะได้รับความช่วยเหลือเรื่องการเงินเป็นแบบนี้นะสำหรับชาวกุมนะบอกไว้แล้วนะ ว่าถ้าอยากได้อย่าอยู่คนเดียวอยากได้เข้าไปเจอเพื่อนอยากได้ไปหา connection รวมถึงเรื่องงานใหม่ๆด้วยค่ะ ต่อมา ในศาสตร์ชะอย่างที่แล้วที่บอกนะฮะขึ้นเป็นไพ่ไนท์ถือถ้วยนั่นแปลว่าถ้าคุณไปหาเพื่อนคุณไปหาญาติมิตรคุณไปหาพี่น้องคุณไปหา connection ลูกค้าเขายินดีให้ความช่วยเหลือคุณ กุมอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอายอ่ะ ฉันไม่กล้าไปหาเพราะฉันเคยแบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่รอบนี้คุณไปเหอะ เพราะไม่งั้นนะมันถึงจุดที่ถ้าไม่ไปตอนนี้มันจะไปตอนไหนอ่ะ มันมีความกล้ามันมาถึงจุดที่ตำแหน่งลาภะเป็นคิงถือดาบนั่นแปลว่ามันมาถึงจุดที่ คุณจะลำบากมากพอคุณจะมีความรู้สึกว่า จุดนี้แหละคือสิ่งที่ฉันจะต้องไปทำจุดนี้แหละคือสิ่งที่ฉันจะต้องไปแก้ไข ไปได้แล้วทำได้แล้วลุยได้แล้ว อารมณ์เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ รวมถึงในเรื่องของพันธุที่ขึ้นเป็นไพ่ควีนถือเหรียญเนี่ยนะคะก็คือดาวเจ้าเรือนของคุณเนี่ยจะเป็นดาวศุกร์กับศุภะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุกับดาวเจ้าเรือนศุภะนะคะซึ่งตัวคุณเองอ่ะจะได้มีโอกาสถ้าใคร plan ที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านหรือขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านพี่ว่าคุณยังสามารถหาได้ขอได้เบิกได้อยู่นะ สำหรับชาวกุม นะคะรวมถึงถ้าเรามีความรู้สึกว่า เราไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือใครบางทีของเก่าในบ้านที่เราไม่ได้ใช้ย้ำว่าไม่ได้ใช้ มันอาจจะเป็นของที่มีค่าสำหรับ คนอื่นในเวลานี้แล้วเขาอยากได้การเปลี่ยนมืออาจจะช่วยคุณได้นะการเปลี่ยนมืออาจช่วยคุณได้หรือ2ชาวกุมมันสามารถไปถึงการที่เราเอาบ้านไปเข้าธนาคารได้ด้วย เอาบ้านเอารถไปเข้าธนาคารเพื่อช่วยสภาพคล่องของตัวคุณบางครั้งมันเป็นจุดที่คนบางคนจำเป็นจะต้องเจอสภาวะนั้นพอชีวิตคุณด้วยความที่ดาวเสาร์ทับดวงชะตามันเกี่ยวกับบ้านกับรถกับอสังหา ลักษณะอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็คอนติเนียไปถึงพฤษภาปี68น่ะ ค่อยๆแก้ไขกันไป เพราะอะไรเพราะในตำแหน่งลาภะขึ้นเป็นไพ่ Temperance นะคะ ในส่วนของการเริ่มต้นใหม่ หลายๆคนอาจจะค่อนข้างลังเลใจเพราะว่าไพ่ตำแหน่ง Temperance ขึ้นมาในวินาศ คุณจะมีความรู้สึกว่า บางทีเอ้ยจริงเหรอมันมาถึงจุดที่เราจะต้องโยกย้ายมันมาถึงจุดที่เราจะต้องเอาบ้านไปเข้าธนาคารมันมาถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยเช่าคอนโดมาถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยของรักของเราแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะในตำแหน่ง Temperance ที่ขึ้นในวินาศเนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างหนึ่งว่าคุณรู้อะไรไหม ของพวกเนี้ยมันเป็นของกลางอะ คำว่าไม่ตายหาใหม่ได้เป็นเรื่องจริง ไม่ตายหาใหม่ได้เป็นเรื่องจริงแล้วตอนนี้สิ่งที่มันจับต้องได้สำหรับตัวคุณคือมันคือความจำเป็นน่ะมันคือความมั่นคงแล้วในอนาคตอ่ะเดี๋ยวพอช่วงจังหวะระยะเวลาอะไรที่มันไม่ work มันค่อยๆผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ ชาวกุม ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณ นะคะดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ตกอยู่ในภพสหัชชะ ตกอยู่ในภพสหัชชะนะคะส่วนหนึ่งบางท่านอาจจะปิ๊งอกปิ๊งใจรู้สึก ปลื้มกับเพื่อน รู้สึกปลื้มเพื่อนปลื้มคนรู้ใจขึ้นมานะคะ แต่ก่อนก็ไม่เคยถูกใจหลังๆเริ่มรู้สึกเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อนะ มีไนท์ถือถ้วยมีเทวิลตรงนี้ปลื้มเพื่อนร่วมงานอะ เคยเห็นหน้ากันตอนแรกก็ไม่ค่อยอิน เอ๊ะทำไมเดือนนี้มัน แชล่มแช่มช้อยทำไมมันดูหล่ออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจะมีความไม่นี่ขึ้นมาได้ เพราะว่าดาวพฤหัสอะ เขายังอยู่ที่ตำแหน่งสหัชชะแล้วดาวศุกร์อะที่เป็นดาวคู่ครองอะจรไป แล้วเดี๋ยวประมาณแบบปลายเดือนเมษาดาวศุกร์จะไปเจออีก เป็นคู่ที่เห็นแล้วรู้สึก ทำไมช่วงนี้ออร่ามันออก มันจะรู้สึกได้ คุณจะไปหลงชอบเขาเองนะคะ คุณจะไปหลงชอบเขาเอง โอเค ไปต่อ ในตำแหน่งมรณะขึ้นเป็น High Priestess ในตำแหน่งมรณะขึ้นเป็น High Priestess หลายๆท่านอาจจะได้มีโอกาสมีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ครัวเป็นหมอดู หรือคุณนี่แหละ ไปเรียนเอง ไปเรียนเปิดไพ่ไหนดูซิ เข้าร้านขายไพ่ซิ แล้วก็ไปซื้อตำรามาเปิดเอง เพราะหลายๆไพ่หลายๆสำรับเขามีนะ เขามีโพยให้ หรือเราอาจจะเริ่มไปเรียนมันดูเป็นช่วงที่คุณสามารถไปเรียนได้ หรือถ้าไม่ได้ไปเรียนให้เรามาระวังจิตของคุณในเวลานี้ให้ดีชาวกุมภ์ เพราะว่าดาวเสาร์ทับดวงชะตา บางคนถ้าไม่ได้ดวงแข็งมันคือดวงแตก มันเป็นจุดที่เรียกว่ามันสามารถสัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้เยอะ ถ้าดีก็ดีไป ถ้าไม่ดีก็ เป็นเรื่องแฝง เป็นเรื่องอะไรไปอีกเรื่องนึงไปเลยให้เรามาระวังด้วยนะคะ ไหนดูไพ่สี่ถ้วยสิ สี่ถ้วยเนี่ย สี่ถ้วยคือไพ่ในตำแหน่งสุภะ พี่ว่าคุณจะมีโอกาสไปเจอกับ เจ้านายนะคะ พี่ว่าคุณจะมีโอกาสไปเจอกับเจ้านาย ไปเจอกับลูกค้าที่เอาใจยากนิดนึง ที่เอาใจยากนิดนึงนะคะ แต่พี่ว่ามันจะเป็นอะไรที่เรียกว่า ทำไปก่อน ทำไปก่อน offer ไปก่อน มันยังอยู่ในจุดที่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วอะมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะตัวตนของคุณยังอยู่ในจังหวะของการแข่งขันอยู่นะคะ แต่อีกอันนึงอะในไพ่สี่ถ้วยอะนะคะ ในไพ่สี่ถ้วยอะ มันคือการที่ถ้าการสอบแข่งขันมันเกิดขึ้นจริง สี่ถ้วยมันสามารถหมายถึงตำแหน่งที่มันแบบว่า เราได้ตำแหน่ง แต่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เราอยากได้เป๊ะๆ แต่มันไม่ได้แย่นะ หรือถ้าไปสอบแข่งขันนะ มันจะได้ U คือมหาลัยอะเนาะ ได้ U ได้มหาลัย ได้คณะที่แบบมันไม่ตรงตามที่เราอยากได้เป๊ะๆ แต่มันก็ไม่ได้แย่ อยากให้ลอง รับโอกาสนี้ไปก่อน เพราะในอนาคตเนี่ย ขึ้นเป็นไพ่เด็กถือถ้วย โอกาสมันดีอะ ให้คว้าไว้ก่อน แล้วมีเด็กถือเหรียญอยู่ตรงนี้นะคะ มันค่อยๆขยับอะนะ มันค่อยๆขยับ เอาใจช่วย เพราะอย่างน้อยเนี่ย ส่วนตัวของคุณเองเดี๋ยวก็จะมีดาวอื่นๆขยับเข้ามาช่วยในเรือนของถ้าใครติดขัดเนี่ย ตนุกระดุมพระสัจจะพันธุ ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากเรือนสัจจะไปอยู่พันธุและ เดี๋ยว ตัวคุณน่ะที่มีปัญหาอย่างเรื่องบ้านอย่างเงี้ยก็จะได้รับการช่วยเหลือ นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือมากขึ้น แล้วมันเป็นเรือนอะไรได้อีกพี่เมย์นับแป๊บนะตนุกระดุมพระสัจจะพันธุปัตนิปัตนิมรณะสุภกนลาภะ พันธุเป็นลาภะ เจ้านายหัวหน้าผู้ใหญ่บ้านรถอะไรพวกเนี้ย จะตกไปในเรือนที่ดีขึ้นน่ะตกไปอยู่ในเกณฑ์เป็นเรือนลาภะที่ดีด้วย ซึ่งเขาเป็นดาวลาภะอยู่แล้วนะ จริงๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้จริงๆชาวกุมอ่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนเหมือนชีวิตผ่านความฟลุกมาเยอะ ซื้อหวยก็ถูกอะไรเงี้ยได้รับการ support มาแต่พอเสาร์มาทับปุ๊บชีวิตฉันมันหายไปไหนความโชคดีมันหายไปแต่หลังจากนี้มันอาจจะดีขึ้น เอาใจช่วยอาจจะมีการพลิกผันเพราะดาวพฤหัสเขาไปอยู่กับดาวมฤตยูดูซิว่าฐานดวงจะเป็นยังไงถ้ามันดีมันดีไปเลยนะมันเป็นดาวการเงินไง เอาใจช่วย ขอให้แบบฐานดวงคุณแน่นนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคจบไปแล้วสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวกุมลัคนากุมในเดือนเมษายนนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ